เอาเลยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง แชมเปี้ยนคนหนึ่งครับ Rammus มากมายหลายผู้บูชาบางผู้คนกลับเพิกเฉยละเลยเป็นเรื่องลี้ลับต่อผู้คนทั้งมวล สิ่งมีชีวิตน่าสงสัยนาม Rammus คือตัวตนลึกลับป้องกันตัวด้วยหนามแหลม Rammus จุดประกายทฤษฎีที่แตกต่างหลากหลายถึงต้นกำเนิดของเขา ในทุกๆที่ เขาย่างผ่านจากกึ่งเทพ เทพยากรศักดิ์สิทธิ์ จนถึงสัตว์ร้ายธรรมดาที่กลายร่างด้วยเวทมนต์ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร Rammus ยังเชื่อในตัวเองและไม่หยุดยั้งเพื่อผู้ใด ในเมื่อเขายังท่องไปในทะเลทรายของชูริมา บางคนเชื่อว่า Rammus คือทวยเทพโบราณในหมู่มนุษย์อันจะเข้ามาช่วยเหลือชูริมาในฐานะผู้พิทักษ์คุ้มเกาะ เมื่อถึงเวลาจำเป็น ผู้นับถือพลังวิเศษสาบานได้ว่าเขาคือประกาศกแห่งความเปลี่ยนแปลงอันปรากฏตนขึ้นเมื่อแผ่นดินตกอยู่ในขอบเหวของการเปลี่ยนแปลงแห่งพลังที่ยิ่งใหญ่ คนอื่นๆคาดเดาว่าเขาเป็นผู้สุดท้ายแห่งเผ่าพันธุ์ที่กำลังสูญสิ้นซึ่งท่องไปทั่วแผ่นดินแต่ก่อนครั้งที่รูนวอลจะทลายแดนทะเลทรายให้พินาศด้วยพลังเวทไร้การควบคุม ด้วยเสียงล่ำลือหนาหูถึงพลังอำนาจเวทมนต์และปริศนายิ่งใหญ่รายรอบตัวกระตุ้นให้เหล่าชูริมาเข้ามาแสวงหาภูมิปัญญาจาก Rammus นักพยากรณ์ นักบวช และคนวิกลจริตต่างกล่าวอ้างว่ารู้ถิ่นที่อยู่ของเขา แต่เขาได้พิสูจน์ตนว่าไม่มีผู้ใดจับต้องได้ นอกจากนั้น หลักฐานการดำรงอยู่ของเขาเก่าแก่เกินกว่าความทรงจำของสิ่งมีชีวิตใดๆโมเสกปรักหักพังก่อลายรูปของเขาบนกำแพงของซากโบราณสถานแห่งชูริมา รูปลักษณ์ของเขาคล้ายกับอนุสาวรีย์ยักษ์ขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงปฐมกาลของพิธีขึ้นสู่สวงสวรรค์ ทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาย่อมไม่อาจเป็นสิ่งใดที่ต่ำไปกว่าชนอมตะกึ่งเทพ หากผู้ก่อตั้งกังขาก็ชี้ถึงคำอธิบายที่ง่ายว่า Rammus เป็นเพียงหนึ่งในสิ่งมีชีวิตพันธุ์เดียวกันที่มีมากมาย กล่าวกันว่า Rammus จะปรากฏตนออกมาต่อหน้านักแสวงบุญที่ควรค่าในเวลาที่ทรงควรแก่การช่วยเหลือจากเขาอย่างยิ่งและผู้ที่ได้รับพรจากการปรากฏกายของเขาจะพบจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ภายหลัง หลังจากที่ช่วยเหลือองค์รัชทายาทแห่งราชอาณาจักรอันกว้างใหญ่ ให้พ้นจากมหาอัคคีภัยชายผู้นั้นสละฐานันดรของตนเป็นชายเลี้ยงแพะ ส่วนช่างอิชลาได้แรงบันดาลใจจากการพบปะสนทนาเพียงชั่วครู่กับ Rammus และได้ก่อสร้างตลาดขนาดมหึมาซึ่งกลายมาเป็นใจกลางเมืองแสนคึกคักของนาชลามาว เมื่อทราบว่าการชี้นำของ Rammus อาจนำไปสู่เส้นทางแห่งความรู้แจ้ง ผู้ทุ่มเทศรัทธาได้รังสรรค์พิธีกรรมเพื่ออธิษฐานขอร้องความโปรดปรานต่อเทพเจ้าของพวกเขา สาวกของลัทธิที่อุทิศตนให้แก่ Rammus สำแดงศรัทธาในพิธีประจำปีโดยเลียนแบบการม้วนตัวเลื่องชื่อ และกลิ้งกายไปรอบเมืองของชูริมา ชาวชูริมามากมายหลายพัน จาริกไปทั่วแดนอันตรายห่างไกลขอบทะเลทรายเพื่อตามหา Rammus ในคำสอนหลายบทบอกว่าเขาจะตอบคำถามหนึ่งข้อให้แก่ผู้ที่เขาเห็นว่าควรค่า หากมีใครค้นหาตัวเขาพบได้ เหล่าผู้แสวงหาบุญทราบว่า Rammus นั้นชอบอาหารทะเลทราย จึงพกพาสารพัดสิ่งบูชาที่เชื่อว่าจะดึงดูดพรของเขาได้ บรรทุกหลังลาด้วยนมแพะหวาน กำปั่นที่ยัดรังมดไว้จนเต็มปิดด้วยขี้ผึ้ง และโถรังผึ้ง ผู้คนมากมายไม่ได้กลับจากทะเลทราย และน้อยกว่านั้นยังอยู่กับตำนานของชนกึ่งเทพ แม้ว่านักเดินทางหลายคนเล่าว่า ตนตื่นมาพบกับเสบียงอาหารในสัมภาระของตนที่อันตรธานหายไปอย่างเป็นปริศนา ไม่ว่าเขาจะเป็นเทพพยากรณ์ผู้ทรงภูมิ เทพเจ้า หรือสัตว์ร้ายทรงอำนาจแท้จริงหรือไม่ Rammus ก็เป็นที่รู้จักกันถึงความทนทานแสนวิเศษ เขาย่างก้าวสู่ป้อมปราสาทอันมิอาจทะลวงได้ ปราการซึ่งจอมเวทผู้บ้าคลั่งได้รังสรรค์ขึ้น สิ่งก่อสร้างที่เล่าขานว่าเต็มไปด้วยมนตราสยองขวัญอันมิอาจกล่าวถึง สัตว์ร้ายน่ากลัวกลายพันธุ์จนเกินหยั่งคะเน ทางเดินรายรอบด้วยเปลวเพลิง โถงถ้ำหลืบรูไร้ทางเข้า ที่เหล่าปีศาจเงากีดขวางไว้ เพียงไม่กี่ชั่วโมงผ่านไป ปราการมโหฬารถล่มลงจนราบคาบ Rammus ก็กลิ้งตัวออกมา ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใด Rammus ถึงย่างเข้าไปในประตูทมิฬนั้น และไม่ทราบว่าเขาได้หยั่งทราบความลับอะไรภายในกำแพงแห่งปราการ ในปีแห่งมหาอุทกภัย เขาข้ามทะเลสาบกว้างใหญ่แห่งไอเมรีภายใน2 วัน ขุดลึกลงไปหลายไมล์เพื่อทำลายมดภูเขายักษ์ และสังหารราชินีมด ซึ่งเหล่าลูกหลานของนางได้ก่อภัยต่อทุ่งนาใกล้เคียง บางครั้งเขาปรากฏตัวดั่งวีรบุรุษผู้เมตตา เมื่อทัพนักรบน็อกเซียนรุกรานฐานที่มั่นทางตอนเหนือของชูริมา หากชนเผ่ารวมตัวกันเพื่อปกป้องอาณาเขตดินแดนของชูริมา พวกเขามิอาจเทียบจำนวนหรือทักษะของผู้บุกรุกได้เลย และการศึกก็เจียนจะพ่ายแล้ว และเมื่อ Rammus ได้เข้าร่วมรบ แต่ละฝ่ายต่างตกตะลึงอย่างยิ่งกับการเห็นสัตว์ประหลาดผู้สันโดษ จนการสู้รบหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง ขณะต่างฝ่ายต่างจดจ้องกับการกลิ้งของเขาบนสมรภูมิรบ เมื่อ Rammus ผ่านหอคอยวิหาร รากฐานของสิ่งก่อสร้างสั่นสะเทือน และก้อนหินขนาดมหึมา ถล่มลงมาทับกองทัพผู้รุกราน บดขยี้นักรบของพวกมันมากมาย เมื่อพวกมันมีจำนวนน้อยกว่ามาก ก็ได้ถอยทัพไป ก่อให้เกิดเสียงร่ำร้องยินดีของชาวชูริมา ขณะที่ผู้คนมากมายสาบานว่า Rammus ช่วยเหลือเมืองเอาไว้ด้วยความรักต่อชูริมา แต่บางคนก็ได้โต้เถียงว่าเขาแค่มาปกป้องพื้นที่ที่มีกระบองเพชร ซึ่งเป็นอาหารโปรดของเขาเท่านั้น อย่างน้อย ชาวเผ่าคนหนึ่งก็ยืนยันว่า Rammus แค่กลิ้งผ่านไปและไม่มีเจตนาใดในการทำลายวิหารเลย ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร เรื่องราวของ Rammus ได้ถูกนับถือให้ค่าจากประชาชนของชูริมา เด็กๆชาวชูริมาคนใดก็ตาม ก็สามารถเล่าทฤษฎีเป็นโหลเกี่ยวกับคำถามถึงต้นกำเนิดของเขา ซึ่งครึ่งหนึ่งนั้นพวกเด็กๆอาจด้นสดเองตอนนั้นเลยก็ได้ ตำนานของดิอาโมดิโลได้ฟื้นตื่นของตำนานชูริมา ดังที่พวกเขาได้กระทำก่อนจะล่มสลาย ซึ่งการปรากฏตัวของ Rammus เป็นดั่งการประกาศว่าความมืดมิดยิ่งกว่ากำลังย่างกายเข้ามา ก็จบแล้วนะครับกับประวัติของ Rammus ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม GG ครับ
Okay.